Birthday to you.
วันเกิดคุณพ่อกับหลานนะคะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ซูชิเป่าซูชิร้อง
อ่ะเป่า เป่าเป่าเป่า
Happy Birthday รอบหนึ่งเร็วร้องก่อน
อ้าวร้อง Happy birthday ยัง
ร้องก่อนดิ
ซูชิอะร้องยัง เป่าให้ดับเข้าไปใกล้ๆ เออเป่าอีกดับเอออีกเออเออ เออเป่า
เอาอีก
เป่านี้ก่อนจะให้ดับก่อน
เดี๋ยว
เป่ายังไงเป่า
โอ้
เป่าผู้เป่าผู้
แรงๆ เอออ้าวเป่าให้ดับ
เอาอีก ผู้
นี่ซูชิดูตา
เออ
เอออันนี้ด้วย
เอาอันนี้อีก
เป่าเออ
เออปู
เออ เออ
เออ
อีก
อีก
อีก อีก
อีก
เออ
พอได้ ดูกล้องดูกล้องหน่อยสิ
ร้องเพลงก่อน Happy Birthday ก่อน
ซูชิร้องเองนะ
ซูชิร้องเองซูชิร้องเอง
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
Happy Birthday ก่อนเร็ว
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ร้องก่อนร้องก่อนร้องเพลงก่อนค่ะร้องเพลง
พอแล้วค่ะ
ก่อนก่อนเอาอีกร้องเพลง
ซูชิต้องร้อง Happy Birthday ก่อน
ร้อง ก่อน
ซูชิร้องเพลงนี่ Day to you
You Happy birthday.
ร้องด้วยไม่งั้นไม่เป่านะ Happy birthday to you ก็ร้องก่อนสิ Happy birthday to you.
ซูชิร้อง